ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เลื่อนเป็นวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ชื่อนางสาวนิตยา สินธิมาศ ตำแหน่งครูคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2520 อายุ 46 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา จบปีการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2554 วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2558 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว อายุราชการรวม 8 ปี 2 เดือน ครูนิตยา สินธิมาศ ปฏิบัติการสอนดังนี้ เป็นครูประจำชั้นเด็กเล็กอนุบาลปีที่ 1 โดยปฏิบัติการสอนในระดับชั้นปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 กิจกรรมหลักดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระตามจังหวะ 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ ได้แก่การวาดภาพ การระบายสี การปั้น การพิมพ์ภาพ การพับ ตัด ฉีก ปะ และประดิษฐ์เศษวัสดุต่างๆ 3. กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เล่นกับสื่อและเครื่องเล่นอย่างอิสระในมุมการเล่นต่างๆ 4. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆ ได้พูด ฟัง สังเกต คิด และปฏิบัติการทดลอง 5. กิจกรรมกลางแจ้ง โดยจัดให้เด็กได้ออกนอกห้องเรียนไปสู่สนามเด็กเล่น ทั้งที่บริเวณกลางแจ้ง โดยยึดเอาความสนใจของเด็กเป็นหลัก 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมการเล่นที่มีกระบวนการในการเล่นตามชนิดของเกมประเภทต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นหัวหน้าสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ เป็นคณะกรรมการการตรวจสอบพัสดุทรัพย์สิน เป็นคณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง จัดทำโครงการต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูนิตยา สินธิมาศ ตระหนักดีถึงการปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน เช่น วันจันทร์แต่งกายด้วยชุดสีกากี และวันอื่นๆ แต่งกายตามที่หน่วยงานกำหนด ปฏิบัติราชการตรงตามเวลาราชการ ปฏิบัติราชการเต็มเวลา เต็มความสามารถ 1. การมีวินัย ด้านการมีวินัย ครูนิตยา สินธิมาศ มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และวางแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลาราชการ และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน และผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูนิตยา สินธิมาศ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ครูนิตยา สินธิมาศ พึงระลึกเสมอว่า การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้ที่ได้พบเห็นเกิดความประทับใจ และนำไปปฏิบัติดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับอาชีพ การดำรงชีวิต ที่หน่วยงานภายนอกจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ครูนิตยา สินธิมาศ ให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น การแนะแนวจัดส่งเสริมและให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เพื่อเป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการ อย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าวิชาชีพสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ครูนิตยา สินธิมาศ ในฐานะเป็นครูตระหนักดีว่า การเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ มีการวางแผนและการบริหารงานแบบนักเรียนมีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย นอกจากเพื่อพัฒนาการเรียนแล้วยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความเมตตา เสียสละเพื่อส่วนรวม ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ครูนิตยาสินธิมาศได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำศึกษาและออกแบบกิจกรรมการเรียน การกำหนดสื่อแหล่งการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ มุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอกเป็นประจำ สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี ครูนิตยาสินธิมาศมีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ประสานผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียน ด้านการสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไว้วางใจในการฝากลูกหลานให้มาดูแลและให้การศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน และร่วมกิจกรรมต่างๆ สมรรถนะที่ 3 การพัฒนาตนเอง ครูนิตยาสินธิมาศมีการศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ ด้วยการเข้าร่วมประชุมของวิชาการ การอบรม สัมมนา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ 4 การทำงานเป็นทีม ครูนิตยาสินธิมาศให้ความร่วมมือสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน แสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย มีการเสริมแรงให้กำลังใจส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ 5 การออกแบบการเรียนรู้ ครูนิตยาสินธิมาศมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการออกแบบการเรียนรู้ และนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ สมรรถนะที่ 6 การพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตยและภูมิใจในความเป็นไทยของผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สมรรถนะที่ 7 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศภายในห้องเรียน เช่น การจัดทำมุมศิลปะ มุมบล็อก มุมหนังสือ และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ครูนิตยาสินธิมาศปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน ให้บริการ สังคม ด้านวิชาการ และหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จัดการเรียนรู้โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง แก้ปัญหาหรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และมีทักษะ นิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา